อันนี้บอกเวลาผิดนะครับ จริงๆมันต้องจบตอน 8:45 นะครับ ก็ ต้องจบภายในแท่ง 5 นาทีนะครับ อันนี้มาเฉลยนะฮะก็ ที่พลาดไปเพราะว่าบอกเวลาผิดนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยก็3ออเดอร์สุดท้ายนะครับ ที่แพ้ไปเมื่อกี้ก็คือบอกเวลาผิดเนาะก็ ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า แต่ละออเดอร์เนี่ยที่ผมเข้านะครับว่าผมเข้าเพราะอะไรนะครับ ก็ลองมาช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับเผื่อ ถ้าใครวิเคราะห์ถูกก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเทรดให้เราได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์เลย นะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยให้นะครับ แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมองออก นะครับว่าผมเข้าออเดอร์เพราะอะไรนะครับในแต่ละออเดอร์นะครับ ไม่นับ3ออเดอร์สุดท้ายนะครับ ไม่นับ3ออเดอร์สุดท้ายเมื่อกี้ นะครับ ก็เทรดไป อันเนี้ยเพิ่งจะกดไปอีก4ออเดอร์นะครับ ก็ ทั้งหมดลบ4นะครับ ก็จะประมาณ10 19ออเดอร์นะครับที่ชนะนะครับชนะ 18 แพ้1นะครับ ย้ำนะครับว่าไม่รวม3ออเดอร์เมื่อกี้นะครับที่บวกเวลาผิดเนาะ อ่ะ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมรอ ให้จบชุดนี้แล้วก็จะปิดคลิปเลยนะครับ เหลือนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าที่ผมเข้าออเดอร์นี้เนี่ยเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้กราฟดีดตัวขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ น่าจะมองออกนะครับ ผมขยาย ภาพให้นะครับ อันนี้เป็นแท่ง 5 นาทีนะครับ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าผมเข้าออเดอร์เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์กันนะครับ มาคอมเมนต์กัน แล้วก็ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้าใครตอบถูกนะครับ ก็ ผมเชื่อว่ามองออกนะครับ ถ้าใครศึกษาพื้นฐานเกี่ยวกับการเทรดมายังไงก็มองออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กราฟขึ้น ไปแบบสวยหรูเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ที่ผม กดอยู่ตอนนี้นะครับ 8ออเดอร์เลยนะครับ8ออเดอร์เลยนะครับ ก็5วินะครับไม่น่าจะแพ้แล้วนะครับ เพราะว่าเหลืออีก3วิสุดท้ายแล้วนะครับจบ ชนะหมดนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนจบเลยนี้นะครับ ตอนจบคือ150เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูว่าผมเข้าออเดอร์แต่ละชุดเนี่ย ผมกดเพราะเหตุใดนะครับ เพราะอะไรบ้างนั่นเอง นะครับ ก็คอมเมนต์กันนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ เอาไว้ จะมาตอบให้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีกนะครับว่า ผมจะ เข้าออเดอร์แบบไหนอะไรอย่างงี้อีกนะครับ แล้วก็ต้องสังเกตจากอะไรบ้าง ใครที่ ปรับรอติดตามแล้วลองเอาไปปรับใช้ดูผมว่า ถ้า เข้าใจแบบที่ผมเข้าใจนะครับทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอลาไปแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ